สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้าทุกท่านนะสำหรับสมาชิกชาวมี่อัพ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตกันในเรื่องของราชกิจจานุเบกษานะคะ มีการห่างหายกันไปหลายวันเนาะที่ผ่านมาก็มีการรายงานกันมาตลอดในเรื่องของการอวยยศการมอบเครื่องราช วันนี้มาอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็จะไม่ได้เป็นหมู่คณะชนิดที่เรียกว่าเป็นเป็นพัน แต่วันนี้ก็เป็นหลักคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าคนน้อยๆแล้วมีใครที่เป็นเมนในการรับตำแหน่งในคราวนี้ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารนะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยจ้า สำหรับข่าวนี้นะคะ เป็นการพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร สัญญาบัตรเป็นพันโทหญิง ไร้ชื่อผู้รับสนอง โอ้อันนี้ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะว่าไอ้คำนี้เราได้ยินบ่อยมาก แล้วคนที่จะตั้งคำถามนี้อยู่ตลอดเวลาเลยก็คืออาจารย์สมศักดิ์ บอกแล้วนะคะว่าครั้งนี้ไม่ได้มาเป็นหมู่คณะ ครั้งนี้มาเป็นหลักคนนะคะหลักหน่วย หลักเดี่ยวๆเลย เรามาดูชื่อนะคะ มีใครคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างไหมเอ่ย มีการอัปเดตเนื้อข่าววันที่ ห้า กรกฎาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาแปดนาทีของเว็บไซต์ประชาไทย ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรพันตรีหญิง วันเพ็ญจันหอม ขึ้นเป็นพันโทหญิง โดยไม่มีผู้รับสนอง เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศในวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ ห้า กรกฎาคมประกาศยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรโดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบห้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบมาตรา สี่ และมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการในพระองค์ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สิบ มาตรา สิบสาม มาตรา สิบห้า แห่งพระราชกฤษฎีกาจัดระเบียบราชการและการบริหารงานบุคคลของข้าราชการในพระองค์ ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ และมาตรา ห้า แห่งพระราชบัญญัติยศทหาร พุทธศักราช สองพันสี่ร้ เจ็ดสิบเก้า จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ฝ่ายทหาร ชั้นสัญญาบัตรได้แก่ พันตรีหญิง วันเพ็ญจันหอม เป็นพันโทหญิง ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อันหนึ่ง มีคนตั้งข้อสังเกตไว้ในท้ายเอกสารว่าไม่ปรากฏชื่อผู้รับสนองพระบรมราชโองการแต่อย่างใด ดังนั้นเมื่อเราพ่วง ย้อนกลับไปนะคะ วันนี้ก็จะมีข่าวเก่าพ่วงมาด้วย ซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีจะมาอ่านตอนเนี้ยมี่จำได้นะคะ พอมี่เห็นประกาศครั้งแรกแล้วก็เห็นชื่อเนี่ย คุ้นมากเลย เพราะว่ามี่จำได้ว่าก่อนหน้านั้นที่มี่เคย อ่านเนี่ยมี่เคยไปหาชื่อคนคนนี้แล้วแหละ ว่าเราอยากจะทราบนะคะว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไร แต่ว่าเราลองไปค้นหาดูเนี่ยมันมีคนที่ชื่อซ้ำเนี่ยเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราไม่ทราบนะคะว่าจะใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็ดูแนวโน้มแล้วไม่น่าจะใช่ แต่ว่าถ้าไปดูในช่องทางอื่นที่เป็นพวกการปั่นกระแสนะคะ หรือว่าเป็นข่าวลวงข่าวมั่วข่าวอะไรเนี่ยมีเยอะนะ ประเภทที่ อยากจะได้ยอดไลค์ยอดแชร์ยอดวิวจะได้มีรายได้ก็ปั่นกระแสกันมั่วๆนะคะ เต้าข่าวอะไรขึ้นมา เละตุ้มเป๊ะอะไรเงี้ยเราเราไม่ขอไปสังฆกรรมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันไม่น่าจะใช่เนี่ยเราก็ไม่ได้นำมารายงาน นะ แต่ว่า ก็จำชื่อได้นะว่าเป็นชื่อนี้ ประกอบกับทางเว็บไซต์ประชาไทยนะคะ ก็ได้พาย้อนกลับไปในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันเพ็ญจันทร์หอมได้รับพระราชทานยศข้าราชการในพระองค์ ฝ่ายทหารชั้นสัญญาบัตรจากตำแหน่งร้อยเอกหญิงได้กลายมาเป็นพันตรีหญิง ก่อนที่ในวันนี้วันที่ ห้า กรกฎาคม จะได้รับการเลื่อนตำแหน่งพันตรีหญิง ได้กลายเป็นพันโทหญิง ซึ่งมันเป็นระยะเวลาเพียงแค่กว่า สาม เดือนเท่านั้นเอง ในการเลื่อนตำแหน่ง จากร้อยเอกหญิงเป็นพันตรีหญิง ใช้ระยะเวลากว่า สาม เดือนเท่านั้นได้พุ่งขึ้นไปเป็นพันโทหญิง ในทัศนะของอาจารย์สมศักดิ์นะคะ ได้เขียนโพสต์เอาไว้บอกว่าภายในเวลาเพียงแค่ สาม เดือน จากร้อยเอกหญิงได้ขึ้นมาเป็นพันโทหญิง ได้มีการตั้งตามใจชอบ ไม่ต้องมีคนรับสนอง ไม่ต้องจ่ายเงินเดือน เพราะว่าราษฎรนั้นเป็นคนจ่ายให้ วันเพ็ญจันทร์หอม ณวันนี้พันตรีหญิงขึ้นมาเป็นพันโทหญิง ในวันก่อนยังเป็นเพียงแค่ร้อยเอกหญิง แล้วก็เป็นพันตรีหญิง นี่คือเส้นทางของการเติบโตนะคะทำให้หลายๆคนที่ได้ตั้งข้อสังเกตว่า จาก พันตรีหญิงเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่สามเดือนกว่า ขึ้นมาเป็นพันโทหญิงสำหรับครอบครัวไหนนะคะที่รับราชการ สามารถมาแสดงความคิดเห็นได้นะคะเพราะว่าในประเด็นนี้เราเคยถกเถียงกันมานานแล้วเนาะตั้งแต่ในสมัยของผู้กองหรือว่าหมวดแคทอะไรกันตอนนั้นน่ะ แล้วตอนนั้นเนี่ยต้นสังกัดก็ออกมาให้ข่าวด้วยว่า ของผู้กองแคทหมวดแคทอะไรเนี่ยไม่ได้มีความเป็นพิเศษอะไรเลย ทั้งที่ว่าตอนนั้นสังคมก็จับตามองเพราะว่ามันมีข่าวว่า เขาเนี่ยไปเดินสายประกวดนางงามไปเก็บตัว ซึ่งมันต้องใช้ระยะเวลาเป็นเดือนอยู่แล้วแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีการเลื่อนตำแหน่งให้ด้วยเพราะว่าเขาก็พยายามอวด นะทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยมาติดดงติดดาวมาอวดผ่านทางด้าน Facebook นะคะคนก็เลยขุดคุยกันใหญ่เลยว่าเอ๊ะคนนี้คือใคร ทำไมเขาทำงานหน่วยไหนซึ่งพอตอนหลังเนี่ยก็มาทราบนะคะว่าเขาก็ทำอยู่ในหมวดของความบันเทิงเนาะเป็นสาย entertain เพราะว่า เขาเนี่ยมีงานในวงการบันเทิงด้วยก็คือมีการรับงาน เกี่ยวกับการร้องเพลงนะเกี่ยวกับการเป็นพิธีกรอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเขาถนัดงานทางด้านนี้ก็เลยอยู่ในกองทัพเนี่ยก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับพวกนี้แหละเป็นพิธีกรเป็นหน่วยเอ่อเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับความบันเทิงหรือว่าการสันทนาการอะไรประมาณนี้นะคะก็คือไม่ได้ไปข้องเกี่ยวเกี่ยวกับ การไปรบไปอะไรแต่ว่าเวลาที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ย เขาก็จะบอกนะคะว่าเขาเนี่ยเข้าฝึกร่วมกับ ทหารผู้ชายเหมือนกันหมดเลยก็คือผู้ชายทำอะไรได้เขาก็ทำได้เหมือนกันมัน มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วอะนะเพราะว่าจากที่เราดู สู้ทรงเนี่ยคือก็จะรู้นะคะว่าคนไหนเนี่ยออกกำลังกาย คนไหนเนี่ยฝึกคนที่ฝึกเนี่ยคือมันต้องมีกล้ามเนื้อนะคะคือไม่ใช่ว่าคุณจะมาพูดโดยที่ว่าคนอื่นเนี่ยเขารับประทานหญ้าไม่ใช่ คนที่ออกกำลังมันต้องมีกล้ามเนื้อมีลายกล้ามเนื้อเห็นชัดเจนนะไม่ใช่ว่าประเภทที่ อ่า ออกมาเป็นลักษณะแบบหุ่นนางงามแบบนี้แล้วจะบอกว่าฝึกแบบชายชาติทหารเลยคือมันไม่ใช่ ทีนี้พอสังคมตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยตอนนั้นก็มีคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาเนาะออกมาอธิบายว่าเป็นเรื่องปกติเลยคือมีการอัพตำแหน่งให้ทุกคนเลยถ้าทุกคนมีผลงานเข้าตาก็จะเข้าปกติ ซึ่งตอนนั้นก็จะมีคนที่ออกมาโวยนะคะ ก็เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาตินี่แหละแล้วเขาก็ได้ให้ข้อมูลว่ามันก็ไม่จริงนะเพราะตัวเขาเนี่ยหลังจากที่เขา เกษียณออกมาจากวงการกีฬาเนี่ยแล้วก็เข้ารับราชการเนี่ยก็ตำแหน่งก็อยู่แค่นั้นน่ะคาอยู่ตรงนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยคือคุณจะมาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติมันก็คงไม่ใช่เพราะคนในประเทศเนี่ยเขาไม่ได้รับประทานยาเขาก็จะรู้ไงว่า ในประเทศไทยเนี่ยจะมีคนที่รับราชการ แล้วก็คาอยู่ตำแหน่งจ่าหรือว่านายดาบอะไรเนี่ยคาอยู่แค่นั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปไหนเนี่ยมีเยอะมาก ด้วยความที่ว่าผลงานไม่เข้าตาเอ่ยหรือว่าไม่มีเส้นไม่มีสายไม่มีนาย ไม่เป็นเด็กของใคร นะคะหรือว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนี่ยก็คือก็จะไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งโอเคแต่ถึงแม้คุณจะพูดก็ได้ว่าผลงานเขาเข้าตาหรือว่าเขาทำงานดี เพราะฉะนั้นคุณต้องย้อนกลับไปถามว่าอ้าวแล้วที่สังคมเขาตั้งคำถามว่า คนนี้ทำงานอะไรทำงานในหน่วยไหนเป็นพิธีกรดีเด่นหรือว่ายังไงหรือว่าร้องเพลงแล้วเพราะมากก็ได้รับรับการเลื่อนขั้น หรือว่าถ่ายเอกสารเยี่ยมชงกาแฟเด่นหรือว่าการลาไปประกวดนางงามเนี่ยคือมันอยู่ในสายของการทำงานด้วยหรือเปล่ามันถือว่าเป็นผลงานไหม เพราะว่าทุกคนทราบนะคะว่าเวลาลาไปประกวดนางงามมันต้องมีการเก็บตัวต้องเข้ากองก็คืออย่างต่ำๆไม่คิดว่าน่าจะประมาณสักเดือนสองเดือนน่ะ น่าจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยคือผู้บังคับบัญชาก็ออกมาว่าอ๋อได้รับอนุญาตหรือว่าเป็นเรื่องปกติที่ทำเรื่องผ่านไปเรียบร้อยแล้วเราก็เลยงงไงว่า มาตรฐานของ การทำงานใน ข้าราชการของประเทศไทยเราเนี่ยมันคืออะไรหรือว่าตำรวจทหารมันมีกฎระเบียบอะไรกันบ้าง ก็มันเป็นซะแบบนี้ไงก็คือคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาก็ออกมากางปีกอกอุ้มแล้วสุดท้ายแล้วเรื่องมันก็เงียบหายไป ประชาชนตรวจสอบอะไรไม่ได้เลยนี่คือที่มาของการที่เขาได้พูดไงว่าควรจะต้องมีการปฏิรูปกองทัพ ตรวจสอบให้ได้ให้มันโปร่งใสเพราะสุดท้ายแล้วพอถึงเวลาคุณก็เล่นพรรคเล่นพวก คุณก็อ้างว่าเนี่ยตามกฎระเบียบมันสามารถทำได้นะเขามีกงมีการลาอะไรเรียบร้อยแล้วสุดท้ายเห็นไหมคะว่าเรื่องราวมันก็เงียบหายไป แล้วในลักษณะแบบนี้ก็กลับมาอีกแล้วมันก็วนลูปอยู่ลักษณะแบบนี้ มี่ถึงได้ถามว่า บ้านไหนที่มีครอบครัวเป็นราชการ วานบอกหน่อยค่ะว่าครอบครัวคุณเนี่ยได้รับความยุติธรรมแบบนี้หรือเปล่ามีการเลื่อนขั้นในระยะเวลาสามเดือนห้าเดือนหกเดือนอย่างนี้หรือเปล่าคือติดจรวดเร็วได้ขนาดนี้ไหมเอาความจริงมาพูดกัน นะไม่ใช่ว่ามีเฉพาะบางคน แล้วก็มีอะไรที่มัน ไม่ไม่ธรรมดาหรือว่าไม่โปร่งใส เพราะถ้าเกิดว่าคุณพูดว่ามีผลงานดีเด่นอะไรเงี้ยมันก็น่าจะมีการสืบค้นได้นะว่าคนนี้เนี่ยเขาทำอะไร ถูกไหมในเมื่อมีผลงานเนี่ยยิ่งต้องรายงานใหญ่เลยค่ะว่าผลงานอันดีเด่นของเขาเนี่ยจนกระทั่งได้รับการเลื่อนขั้นที่รวดเร็วในระยะเวลาสามเดือนกว่าเนี่ยคุณน่าจะบอกประชาชนนะคะว่าผลงานของเขาคืออะไร เราจะด้วยช่วยกันแซ่ซ้องสรรเสริญ ทีนี้ตามไปดูใต้โพสต์ของอาจารย์สมศักดิ์นะคะจะมีคนแสดงความคิดเห็นเยอะมากนะคะบอกว่า ของขึ้นบ่อยก็ตั้งบ่อยค่ะอาจารย์ ผ่านไปสักพักก็ถอดยศเรียกคืนนั่นนี่วุ่นวายกันไปหมดบ้านเมืองนี้วุ่นวายกับอีหยังวะ สามเดือนจากร้อยเอกมาเป็นพันตรีแล้วก็พันโท แย่เนาะ บางคนก็ทำงานอย่างแท้จริงกลับต้องรอเพียงแค่ครบวาระไหนจะต้องรอตำแหน่งที่เหมาะสมว่างไหนจะต้องรอให้นายเลือกให้ ทรงงานหนักมากทุกคืนเลยยศขึ้นไวเหมือนขึ้นลิฟต์เลย บางคนก็บอกว่าการแต่งตั้งการเลื่อนยศถอดยศเนี่ยมันเป็นเรื่องภายในของเขาได้มีผลกระทบถึงกองทัพ ทหารส่วนนี้กองทัพไม่ได้บรรจุเป็นกำลังพลไม่สามารถย้ายไปประจำกองกรมต่างๆได้ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครมีความรู้ทางด้านข้อมูลเกี่ยวกับกองทัพเนี่ยสามารถช่วยกันแสดงความคิดเห็นได้ ต่อมานะคะบอกว่าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลยที่ยศขึ้นไว บางคนก็บอกว่าชินแล้วค่ะอาจารย์ ผมว่าการเลื่อนชั้นยศมีนัยยะ ที่อาจารย์เจียมแกอาจจะไม่รู้นะสมมติต้องเป็นพันตรีถึงจะมีสิทธิ์แตะต้องรองเท้าอะไรแบบนี้ไหมเป็นการปรับขึ้นลงเพื่อทำหน้าที่นั้นๆแต่ อาจารย์เจียมนั้นคิดว่าเป็นสนมนะอันนี้ก็เป็นสลิ่มขาประจำที่เขามาคอมเมนต์อาจารย์สมศักดิ์ประจำเนี่ยแหละ บางคนก็บอกว่า อยากให้อาจารย์กลับมาจังเลยค่ะอยากให้ป๋าแกตั้งเสีย เป็นผู้ติดตามส่วนพระองค์แฟนพันธ์แท้ราชวงศ์ต้องอาจารย์เจียมหามีใครเทียบไม่ อันนี้ไม่แน่ใจหมายถึงอะไร งงๆบางคนก็บอกว่าเป็นหน่วยสวัสดิ์มั้งครับอาจารย์ บอกรับทราบครับประชาชนเป็นคนจ่ายทั้งที่ว่าไม่อยากจะจ่ายเลยแพงทั้งแผ่นดิน บางคนก็บอกว่าระบอบราชาธิปไตย อันมีกษัตริย์เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดนะคะบางคนก็บอกว่าประเทศของเขาครับอาจารย์พวกผมเป็นเพียงแค่คนอาศัยประเทศเขาอยู่ครับ แต่พวกขี้ข้าบางคนตายังไม่สว่างกันอีกนะไม่มีดอเด็กยังจะสอเสืององูกันอีกนะคะบางคนก็บอกว่า ตั้งเอาไว้ ยอยักษ์กันเฉยๆไม่มีอะไรหรอกรู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว นะคะบอกว่า แม้นหวังตั้งสงบจงเตรียมรบให้พร้อมสรรพโบราณเขาว่าไว้นะครับ บางคนก็บอกว่าหาข้อมูลให้จริงก่อนแล้วค่อยมาใส่ร้ายอันนี้ก็งงนะใส่ร้ายตรงไหนเอกสารก็มีบินว่อนกันไปทั่วก็คือเขาก็ประกาศราชกิจจานุเบกษายังจะบอกว่าเป็นการใส่ร้ายเอออันนี้คือตลกมาก <laughs> อะไร คือคนพวกนี้บางทีก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะอืมแล้วก็บางคนก็โอ้โหรุนแรงมากนะคะก็คงจะไม่สามารถมาเล่าสู่กันฟังได้เนาะ บางประโยคนี่ก็คืออืมรู้สึกสุ่มเสี่ยงมากเหลือเกิน บางคนก็บอกว่ามันเป็นเงินเดือนมาจากภาษีประชาชนนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยกับประเทศชาติ นะคะแล้วก็บางคนบอกว่ามีข่าวเรื่องนั้นอีกไหมนะคะตอนนี้ลุ้นกันมากเลยเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีเนาะ มีกระแสข่าวลือมาอีกนะแต่ว่าเราก็เห็นแล้วแหละแต่ว่าเราก็ไม่ได้หยิบยกขึ้นมา พูดอะไรกันมากมายเพราะก็ทราบอยู่นะว่าเดือนนี้เป็นเดือนอะไร มันไม่มีทางที่จะมี เอ่อเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นจะมีจริงหรือไม่จริงเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาได้แน่นอนเพราะว่า วันนี้มีความสำคัญยิ่งนะคะครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา ดังนั้นจึงต้องเป็นเดือนมหามงคลเป็นเรื่องดีๆมีแต่พิธีอะไรที่ส่งเสริมความเป็นมงคลแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของพระมหากษัตริย์นั่นเองในใต้โพสต์นะก็ยังมีคนพยายามที่จะเอารูปที่ดูแล้วก็ทราบนะคะว่าน่าจะเป็นการตัดต่อเป็นการตัดแต่งแล้วก็มีป้ายชื่อวันเพ็ญจันหอมอยู่ด้วย ทีนี้เราไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นบุคคลตัวจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นการตัดต่อเนอะเพราะดูจากภาพแล้วเราก็ไม่ค่อยจะกล้าเล่นเท่าไหร่ โดยที่คนที่โพสต์นะใช้ชื่อว่าหน่วยป้องกันปราบปรามพวกสลิ่มและ ไอ โอ สยบ อ่าขอมอชนชั้นทอทหาร แล้วก็ได้ระบุเอาไว้ว่าเป็นคนสนิทของท่านผู้หญิงอีทณราชบุรีนะซึ่งเรามองดูแล้วก็น่าจะเป็นการปั่นหรือว่าเป็นการตัดต่อภาพนะดังนั้นจึงไม่ขอนำมาเสนอก็แล้วกัน ส่วนมีคนที่เป็นสลิ่มนะคะก็ยังคงมาต่อว่าต่อขานมาด่าอาจารย์สมศักดิ์เหมือนเดิมเนาะบอกอาจารย์เนี่ยงองูจังเลยนายทหารส่วนพระองค์เนี่ยมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับกองทัพ ไม่สามารถจะย้ายไปประจำกรมหรือว่ากองที่อื่นได้มันเป็นส่วนที่สำนักพระราชวังจะตั้งใครถอดใครออกตอนไหนก็ได้ กองทัพไม่ได้รับผลกระทบ ก่อนหน้าก็แต่งตั้งจุลเจิมเป็นพลเอกด้วยซ้ำเรื่องไม่เป็นสาระยังเอามาปั่นรู้ทั้งรู้ว่าพวก สอเสือเนี่ยมันงองูก็ยังจะปั่นให้หัวปากหัวปามอีกเรื่องแบบนี้พอเถอะไร้สาระสงสารพวกงองูที่คิดเองไม่เป็น นะคะแล้วก็บอกว่าอาจารย์เจียมนั้นจูงจมูกเรื่องนี้พอได้แล้วอันนี้มันก็แปลกใจนะเราก็แปลกใจว่าเขากล้าที่จะคอมเมนต์แบบนี้ได้ยังไงเพราะว่าทุกคนย่อมทราบอยู่แล้วนะคะว่าการปรับลด หรือว่าเพิ่มยศมันขึ้นอยู่กับเรื่องของเงินเดือนด้วยถ้าคุณให้ยศเขาเพิ่มขึ้นนั่นหมายถึงว่าเงินเดือนมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นด้วย ดังนั้นการที่บอกว่าไม่ ไม่มีประโยชน์หรือว่าไร้สาระไม่น่าสนใจแล้วยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่ามันก็เกี่ยวข้องกับภาษีของประชาชนในการที่ต้องจ่ายให้ไป แน่นอนอยู่แล้วนะคะคุณเข้าไปเป็นสสปกติเงินเดือนก็อีกระดับหนึ่งแต่ถ้าคุณมีตำแหน่งเป็นรองประธานสภาเป็นประธานสภาเป็น ตำแหน่งรัฐมนตรีควบนั่นควบนี่เนี่ยมันก็ยิ่งหนักเข้าไปกันใหญ่นะคะก็คือเหมือนกับว่าก็ต้องรับมากมากขึ้น ในเงินเดือนของทหารเงินเดือนของตำรวจนี่ก็เช่นกันน่ะถ้ามันมีการปรับ เพิ่มยศให้เนี่ย มันต้องมันมันควรที่จะต้องมีที่มาที่ไปไงว่าคุณทำอะไรเพื่อประเทศชาติ มันดีเด่นเนี่ยมันดีเด่นตรงไหน คือมันควรที่จะมีตัวตนให้คนเข้าไปตรวจสอบได้ไง ถูกไหมเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าในระยะเวลาสามเดือนกว่าแล้วคุณมีผลงานโดดเด่นขนาดนี้ ประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้ได้เลยเหรอว่าคุณคือใคร นะก็น่าคิดเหมือนกันดังนั้นเนี่ยครอบครัวใครนะคะที่ทำงานราชการเนี่ยก็วานมาแจ้งข้อมูลนิดนึงก็แล้วกันนะคะว่าคุณรู้สึกแฮปปี้กับงานนี้หรือเปล่า กับแบบเนี้ยหรือว่าที่บ้านครอบครัวคุณเนี่ยสมมติว่าบ้านไหนรับราชการมาทั้งชีวิตอย่างเงี้ยคุณได้รับการปรับเลื่อนยศแบบนี้หรือเปล่า นะก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ